Hello สวัสดีครับ Surin Inter นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกมสามก๊กนะครับ Dynasty Warrior Overlords นะครับผม วันนี้มันมี กาชาใหม่มานะฮะ อยู่ในตู้สรรหาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟื้นฟูบัลลังก์ฮั่นนะฮะ แต่ว่าตู้นี้มันเหมือนจะเป็นตัวที่แบบ เรามีโอกาสที่เราจะได้ฟรีมาอยู่แล้วนะฮะ ทั้งกวนอูแล้วก็เล่าปี่เนี่ยคือมันบังคับมีอยู่แล้ว แต่ว่าเตียวหุยกับบังทองเนี่ยมันสามารถสุ่มได้จากสรรหาขุนพลปกตินะฮะ เพราะว่าผมก็มีบังทองมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ ฉะนั้นเตียวหุยก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์ตู้นี้ถ้ายังไงก็แนะนำว่าผ่านได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะได้เศษนะฮะ ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับ ที่ตู้บัลลังก์ฟื้นฟูบัลลังก์ฮั่นนะฮะ แต่ว่าที่ผมสนใจวันนี้นะครับ เพราะว่าผมมีตัวละครในนี้อยู่หนึ่งตัวก็คือฮองอิบนะฮะ เกล็ดหิมะหนาวเหน็บนะครับ แล้วนี้เป็นตู้ costume นะฮะคราวที่แล้วผมได้ซุนซ่างเซียงไปแล้ว เล่าปี่ชุดนี้ผมมีแล้ว โจผีผมยังไม่มีชุดนี้ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ผมยังไม่มีตัวโจผีนะครับ แล้วก็เตียวหุย ผมก็ยังไม่มีตัวแฮหัวตุ่น ผมก็ยังไม่มีตัว ฉะนั้น เป้าหมายในวันนี้ผมก็จะเล็งไว้ที่ฮองอิบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันนะฮะ นี่ตัวอย่างครับ เลิศหรูนะครับผมว้า เท่ๆๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเอาชุดนี้กันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะฮะ เตียวหุยนี่ก็จะเป็นแบบ ชุดเหมือนแบบ ไม่รู้อ่ะ นักเรียนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่เป็นสีเขียวนะ <laughs> แล้วก็โจผีเด่นสง่านะ ชื่อชุดเด่นสง่า อ๋อ ก็ เหมือนแบบว่าขุนนางฝรั่งอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ผมมีแล้วนะครับ บัวสีชาติ ชุดนักเรียน ญี่ปุ่นมั้งใช่ไหม อันนี้ก็เป็นชุด อัศวินเหนือสายน้ำนะฮะ นี่ชุดเกราะอัศวินโคตรเท่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีตัว นะฮะ แล้วก็อันนี้มีแล้วนะครับ คลิปที่แล้วสุ่มได้อันนี้ไปยังไงก็ไปย้อนหลังดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ ชุดนี้ก่อนเลยนะครับ สรรหาเขาบอกว่า 30 ครั้งการันตีเครื่องแต่งกายก็คือแค่ 3 รอบเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการันตีอ่ะออกแน่แต่ออกใครยังไม่รู้นะครับ เพราะมันมีตัวนอกเรทด้วยนะฮะเริ่ม ยังไม่ได้นะฮะเนี่ย อันนี้เป็นเศษตัวละครก่อนนะ มัน 30 อีก 15 ครั้งเหรอวะ อ๋อ <laughs> มันสรรหาทีละ 5 นะฮะ โทษที <laughs> มันต้องกด 6 ครั้งนะครับ ผมก็นึกว่ากด 10 ครั้ง รอบหน้าได้แน่นอนนะฮะ ปาบ โอ้ ได้ซ้ำครับ ได้ซ้ำมันเอาไปรีไซเคิลได้นะฮะ โอ้โห โคตรเซ็ง มาเราต้องเอาใหม่นะครับเราต้องไปอีก30ครั้งก็คืออีก6รอบนะฮะอีก6รอบพอดีผมมีป้าย นี่คูปองนะฮะแล้วก็ตำลึงก็สะสมไว้ค่อนข้างเยอะก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดองไว้เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ อีก6รอบนะฮะ1 2 3 4 5โอ้ได้ม้าเฉียวว่ะ6ครับโอ้โฮซ้ำอีกแล้ว เราจะเอาฮองอิบนะฮะนี่เราเอาคนนี้นะครับนี่มีซ้ำ2ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6ครับไอ้ฉุยเอาเตียวหุยตัวยังไม่มี <laughs> เอามาทำไมเนี่ย โอ้โฮซ้ำ2เลยนะฮะ มันเอาไปรีไซเคิลได้นะครับ รีไซเคิลตรงนี้เลยโอ้เซ็งหลาย อีก27ครั้งนะฮะ27ครั้ง กด2ครั้งก่อน1 2นะฮะจะได้เป็น5นะก็กด5รอบนะ1 2 3 4 5ออกมาแล้วครับโอ้โฮเรียกว่าซ้ำกันรัวๆนะครับกับเครื่องแต่งกายฮองอิบนะฮะ พอเลิกนะครับแล้วเราก็ไปใส่ชุดกันนะฮะ ขุนพล นี่ยังไม่ค่อยได้เอามาใช้เลยนะครับฮองอิบนะฮะ เราก็ชอบอะไรแบบเนี้ย <laughs> เกมไหนมีแต่งตัวนี่ผม หมดเยอะตลอด <laughs> skin นะฮะ โอเคต้องเลือกสวมใส่ตรงนี้นะครับอัปเกรดได้ด้วยนะครับนี่มีเศษผ้าไหมอยู่40นะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปอัปเกรดให้ใครนะครับ วิญญาณนักรบติดตั้งสักนิดนึงนี่ skin แหมอยากกดอัปเกรดจังม้ายังไม่ได้ขึ้นเลยนะฮะอันนี้มี buff นะฮะม้านี่ดู buff ตรงนี้ได้เลยนะครับจะใส่ตัวไหนเนี่ยนะฮะ บอกว่าม้าเฉพาะม้ามีชื่ออาทิตย์ศรีนินนะครับปาชงอันนี้มันม้าดีนะ นี่นะฮะก็เราก็เลือกได้ในอาทิตย์ศรีนินเราไม่มีนะปาชงอะไรเราก็ไม่มี <laughs> ไปขี่ตัวอื่นได้อยู่นะแต่ว่าเขามีเจ้าของกันหมดแล้วโอเค อ้าวนี่สุ่มไปสุ่มมาได้เศษนะฮะได้เศษโจผีครบนะครับก็เปิดใช้ขุนพลไปซะเลย นี่ปณิธานยิ่งใหญ่ ฟ้าบโอ้โหโจผีนี่รู้สึกมี skin นะฮะเมื่อกี้นะครับแต่เป็น SR นะผู้หญิงเราก็ จะเอานะครับแต่ว่าถ้าผู้ชายเราก็คิดดูก่อนนะฮะนี่มี โจผีเด่นสง่าได้มาเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะไม่ได้มีเด่นสง่านะครับ จะลองไหมล่ะ เดี๋ยวเอานี้ก่อนนะฮะมันจะมีอาวุธด้วยนะครับอาวุธใต้ล่านะฮะก็คือ มันจะมีอาวุธของซัวเอียมเนี่ยผมยังไม่มีตัวละครครับตัวละครที่ผมมีคือมีอ้วนเซี่ยวนะฮะ แล้วก็เตียวเซียนนะครับก็จะมาเอา skin อาวุธของ2คนนี้ด้วยนะครับอ้วนเซี่ยวกับเตียวเซียนนะฮะซึ่งของเดี๋ยวดูของคนอื่นก่อนนะฮะอันนี้คือของเตียวหุยนะครับเป็นไม้เสียบบาร์บีคิวนะชื่อว่ายี่หร่าหอมหวนนะครับนี่เมื่อกี้ได้ชุดไปแล้วนะถ้าได้ไม้นี่ก็ฮาเลยนะฮะแต่ว่าตัวยังไม่มี <laughs> กลายเป็นว่าไปบังคับสุ่มตัวออกมาอีกนะ <laughs> แล้วก็จะมีซัวเอียมนะฮะซัวเอียมนี่นะครับก็เป็น อะไรวะ แว่วเสียงกระดิ่งนะฮะซัวเอียมผมก็ยังไม่มีตัวละครนี้นะฮะก็เลยดูไม่ออกว่าอาวุธเขาเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อ้วนเซียวก็เป็นไม้เท้านะฮะนี่ก็ดูธรรมดาธรรมดาแต่พอดีผมมีตัวละครนี้อยู่นะครับ โจโฉยังไม่มีตัวละครนะฮะก็เป็นปลากระเบน <laughs> สอนคนตกปลานะฮะจริงๆมันเป็นดาบแหละแต่นี่มันเป็นรูปปลาไม่ใช่ปลากระเบนปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> เกมนี้มันอาวุธมันสร้างสรรค์มาก โอ้โหนี่แบบเบ้อเริ่มเลยนะฮะเลื่อยไฟฟ้านะครับเบิกภูผานะฮะเบิกภูผา แม่งเฟี้ยวว่ะ แต่ยังไม่มีตัวละครนี้นะฮะแฮหัวป่า นะครับแล้วก็เตียวเซียนนี้ผมมีแล้วนะครับมีแรกๆเลยแหละนะก็ได้เป็นดอกไม้อะไรมาเป็นแส้นะครับบุปผาโรยไร้ใจนะฮะเดี๋ยวเรามาเอา skin กัน เริ่มก่อนเอา skin ก่อนนะฮะ 1 2 3ออกแล้วครับโอ้ง่ายเลยนะฮะ ทีเดียวได้เลยนะครับทีเดียวได้เลยก็เลิกเลยนะฮะตู้นี้ อ๋อเหลืออีกอันนึงเหลืออ้วนเซี่ยวเอ๊ะเอาดีป่ะไม่เอาดีกว่านะ ไม่เอาดีกว่านะฮะอ้วนเซี่ยวผู้ชายเราเฉยๆนะฮะเราแต่งตัวให้สาวๆดีกว่า
この挑戦、
skin นะฮะเป็น skin ประดับอาวุธนี่
闇に舞う覚悟は、この挑戦、闇に舞う、この挑戦、
เปิดใช้ซะให้เรียบร้อย
闇に舞う覚悟はできています。
เป็นไงเฟี้ยวอ่ะอ๋อเสื้อผ้ายังไงฮะเสื้อผ้าอัปเกรดได้นะครับ
この挑戦、闇に舞う覚悟はできています。
นี่เปิดใช้ฟิง เปิดใช้นี่อัปเกรดได้นะฮะถ้าเลเวลเต็มแล้วมันจะแบบมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยนะครับก็ไปหาอัปเกรดส่วนไอ้ผ้าไหมที่ใช้อัปเกรดนี่ก็ไปโปรโมชั่น รายสัปดาห์นะฮะก็ไปหาซื้อได้แต่ว่าบางทีมันไม่มีนะ มีเปล่าวะไม่มีมีอยู่นี่นะครับลด 30% อยู่ใช้700ตำลึงนะฮะซื้อได้3ครั้งเราก็ซื้อไป ตำลึงเราเยอะนะครับซื้อไป เราก็กลับมาอัปเกรดอีกทีหนึ่งนะฮะ เราต้องเลิศหรูนะครับ แต่งตัวนี้เราต้องเลิศหรูตลอดเวลา ต่อไปเป็นผ้าไหมทองแล้วนะฮะ โอ้แม่งใช้เยอะว่ะ ผ้าไหมทองนะฮะ มีป่ะเนี่ย ผ้าไหมทอง มีนะครับ โห 1,400 เลยเหรอ 1,400 นะฮะ ซื้อสูงสุด 3 ครั้ง 4,200 อ่ะ ตำลึงมันได้เรื่อยๆนะครับ มันหาได้เรื่อยๆ ถ้าเติมเงินเนี่ยมันจะได้ป้ายทองคำ เอามาแลกซื้ออีกทีหนึ่ง แต่ตำลึงนี่ในเกมหาได้เรื่อยๆอยู่ ตอนนี้นะ ช่วงเกมมันใหม่ๆเนี่ยมันจะยังหาง่ายอยู่ แต่สักพักก็น่าจะยากแล้วแหละ โอ้โห แม่งอะไรวะเนี่ย เอาผ้าไหมอีกนะฮะ หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมซื้อหมดไปแล้ว ผ้าไหมหมดแล้วจริงๆนะครับ ต้องรอนะครับ มันอัปเกรดพรวดเดียวไม่ได้ เกมนี้มันอั้นไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ การมาสุ่มสรรหาอัปเกรดตัวขุนพลนะฮะ นี่ดูน้องเขาอีกทีหนึ่ง ว้าว สวย <laughs> ก็ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่น Dynasty Warrior Overlord อยู่ก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะครับ ว่าเล่นตัวไหนทีมอะไร อยู่เซิร์ฟไหนอะไรงี้นะครับ ก็จะได้แลกเปลี่ยน วิธีการเล่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ โชคดีมีมันนี่ใช้แม่ยายงามน้องเมียสวยทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ